วันนี้เหมือนแม่นาคนะคะรอพี่ที่ท่าน้ำค่ะ ตอนตอนตอนเวลาไปนั่งรอพี่ที่ท่าน้ำเราก็จะเห็นพี่ขึ้นมา แหลก แหลก เราไปยืนรอพี่ที่ท่าน้ำเรามีหน้าที่โยนไก่ไปให้พี่ค่ะ ขอบคุณต้อมสีสำหรับการสมัครกดติดตามค่ะ นอนน้อยเหรอคะนอนน้อยแต่ก็ได้นอนนะคะ ก็ได้อยู่นะ ตาแดงหรือเปล่าก็ขาวอยู่นะ ทำหน้าไม่ค่อยได้นอนจริงๆนะเธอ ตาแพนด้ามาเลย มีปัญหาตรงไหนคะ ก็นี่ไงไปรอพี่อยู่ที่ท่าน้ำไปโยนไก่ให้พี่กิน พอพี่ได้ไก่ปั๊บพี่ก็งับแล้วก็ลากลงไป จบข่าว เธอรู้ไหมว่าสมัยก่อนน่ะ ไข่ของเฮียเนี่ยไข่ของวรนุชเนี่ย เป็นอาหารนะเว้ยเป็นอาหารชั้นดีอย่างหนึ่งเลย จริงๆนะเขากินกันนะเว้ยไข่เฮียเนี่ย เคยรู้จักไหมว่ามันมี มันต้องเอาไป ละอุบนเตา วรนุชใช่ค่ะ ไข่เฮียไข่เฮียนี่แหละค่ะ จริงๆเขากินกันจริงๆนะ มันเป็น รสชาติมันเป็นยังไงอันนี้ไม่เคยนะคะแต่ ก่อนที่เขาจะเอามารับประทานน่ะเขาจะเอาไปวางบนเตา โดยการเจาะเอาใช้เข็มนะคะเจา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 ะแล้วเอาไปอังไฟไม่ให้ไฟแรงนะคะให้มันค่อยๆสุก แต่ มันจะมีความสุกของไข่โดยที่การละอุของมันเนี่ยไข่ขาวยังคงเป็นวุ้นอยู่มันจะสุกยากนะแต่ไข่แดงอ่ะมันจะสุกง่ายนะเวลาเขาเอามาเอามากินนะเขาจะโรยเกลือแล้วก็ยำ นะว่าเคยกินเล่าให้ฟังเฉยๆมันเป็นอาหารของคนแต่แรก โรจักไม้แล้วอาหารคนแต่แรกงั้น ไข่ เฮีย รู้จักไหมเธอรู้จักไหม ใช่รสชาติมันเป็นยังไงมันต้องมันๆน่ะแต่ทำไมรู้แกแกไม่เคยศึกษาโบราณคดีหรอ อารมณ์มันเหมือนไข่ปิ้งอ่ะอารมณ์มันเหมือนไข่ปิ้งแต่ไข่เฮียเนี่ยกว่ามันจะสุกนะตัวไข่ขาวอะมันจะมีวุ้นนะคะมันจะสุกยากนิดนึงแล้วเล่าเป๊ะนี้ กูดทันนี้ อย่ากินเลยยากทำไมแม่รู้รสชาติก็เขาว่ากันอย่างนั้น คนบ้านเดียวกันละมันแหละเธอ ขึ้นเวรไหมครับวันนี้ เช็ดหน้าทันไหมเวรอะไรวะ เขาคือใคร พูดเหมือนเคยกินเล่าซะเห็นภาพเอาจริงเล่า ไม่ฮ้อนกินที่นี่ไข่ มันคือที่มาของคำว่าเกียรติตัวกินไข่เกียรติปลาไหลกินน้ำแกงเกียรติตัวก็คือตัวเงินตัวทองเข้าบ้านไหนก็ต้องอัญเชิญพระนิมนต์ออก เฮียเข้าบ้านต้องเชิญพระมาไล่ปัดสิ่งเสนียด นี่มันเป็นอย่างนี้แต่ก็ว่ามันมัน ใช่ไข่เฮีย แหลงไตนาราก เธอไม่รู้จักไข่เฮีย สวัสดีคุณโบนะคะมาซะแถบน้ำเงินเลยคุณโบ Imperfect ขอนอนก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการฉีกเหงือกค่ะ ฟังเพลินนะแม่ ตอนอ่านหันไปอย่างเดียวกับไข่หงไหมไม่เหมือนค่ะ ไข่หงเป็นขนมอันนี้ไข่เฮียก็คือไข่เฮียเลยนะคะคุณโบ thank you แพ้ไข่แลน หาในเลยอะแลนนี่หายากจังไง หายากไหมใครรู้จักแลนยกมือขึ้น ยังไม่จบเรื่องไข่นะแหล่งใต้ได้น่ารักมากเจี๊ยบ เล่าให้ฟังว่ามันเป็นอาหารที่สมัยก่อนอะคนคน คนบ้านๆสมัยก่อนอะเขาหากันเขาถือว่ามันเป็นของดีหายาก โลจักเล่นนะโลจักเล่นเล่นกินได้ หายากหว่างนี้เลนมันแหละเธอแล้วที่เขาคั่วแลนขายเขาไปเอาแลนมาจากไหนอะ มาตัก มาตักงานบาน ของบานปักตายของเก่ง thank you ครัวแลนแลนจริงหม มันหายากแล้วเธอหาปลือนี่แลน อยากกินไหมที่บ้านเยอะปะตุคะแลหรือเฮียคะ แลบแม่ ขอบคุณโบนะขอบคุณโบนะแลนหาง่ายค่ะอยู่แถวประนูน ไข่คนแม่ไข่คนหายากค่ะลูก